ร้อยสี่สิบเอ็ด ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงอปริหานิยธรรมอีกหมวดหนึ่งแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสดังนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย หนึ่ง ภิกษุพึงหวังได้แต่ความเจริญอย่างเดียว ไม่มีความเสื่อมเลย ตราบเท่าที่ภิกษุยังตั้งมั่น เมตตากายกรรม ในเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ทั้งในที่แจ้งและในที่ลับ สอง ภิกษุพึงหวังได้แต่ความเจริญอย่างเดียว ไม่มีความเสื่อมเลย ตราบเท่าที่ภิกษุยังตั้งมั่น เมตตาวจีกรรม ในเพื่อนพรหมจารี ทั้งในที่แจ้งและในที่ลับ สาม ภิกษุพึงหวังได้แต่ความเจริญอย่างเดียว ไม่มีความเสื่อมเลย ตราบเท่าที่ภิกษุยังตั้งเมตตา มโนกรรม ในเพื่อนพรหมจารี ทั้งในที่แจ้งและในที่ลับ สี่ ภิกษุพึงหวังได้แต่ความเจริญอย่างเดียว ไม่มีความเสื่อมเลย ตราบเท่าที่ภิกษุยังมีการบริโภคโดยไม่แบ่งแยกลาภทั้งหลาย อันประกอบด้วยธรรม ได้มาโดยธรรม โดยที่สุดแม้เพียงบิณฑบาต บริโภคร่วมกับเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ผู้มีศีล ห้า ภิกษุพึงหวังได้แต่ความเจริญอย่างเดียว ไม่มีความเสื่อมเลย ตราบเท่าที่ภิกษุยังมีศีลที่ไม่ขาด ไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย เป็นไทย ท่านผู้รู้สรรเสริญ ไม่ถูกตัณหาและทิฏฐิครอบงำ เป็นไปเพื่อสมาธิ เสมอกันกับเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ทั้งในที่แจ้งและในที่ลับ หก ภิกษุพึงหวังได้แต่ความเจริญอย่างเดียว ไม่มีความเสื่อมเลยตราบเท่าที่ภิกษุยังมีอริยะ ทิฏฐิอันเป็นธรรมเครื่องนำออกเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบแก่ผู้ทำตาม เสมอกันกับเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ทั้งในที่แจ้งและในที่ลับ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงหวังได้แต่ความเจริญอย่างเดียว ไม่มีความเสื่อมเลย ตราบเท่าที่ภิกษุยังมีอปริหานิยธรรมทั้งหกประการนี้อยู่ และใส่ใจ อปริหานิยธรรมทั้งหกประการนี้อยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคเมื่อประทับอยู่ ที่ภูเขาคิชกูฏ เขตกรุงราชคฤห์ ทรงแสดงธรรมมีกถา เป็นอันมากแก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ศีลมีลักษณะอย่างนี้ สมาธิมีลักษณะอย่างนี้ ปัญญามีลักษณะอย่างนี้ สมาธิอันบุคคลอบรมโดยมีศีลเป็นฐาน ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ปัญญาอันบุคคลอบรมโดยมีสมาธิเป็นฐาน ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก จิตอันบุคคลอบรมโดยมีปัญญาเป็นฐาน ย่อมหลุดพ้นโดยชอบจากอาสวะทั้งหลาย คือกามาสวะ ภวาสวะ และอวิชชาสวะ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ตามความพอพระทัยในกรุงราชคฤห์ รับสั่งเรียกพระอานนท์มาตรัสว่า มาเถิดอานนท์ เราจะเข้าไปยัง อัมพลัตถิกาวันกัน ท่านพระอานนท์ทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จไปถึง อัมพลัตถิกาวัน ประทับอยู่ที่พระตำหนักหลวง ในอัมพลัตถิกาวัน ได้ยินว่า พระผู้มีพระภาคเมื่อประทับอยู่ที่พระตำหนักหลวง ในอัมพรัตถิกาวัน ทรงแสดงธรรมีกถา เป็นอันมากแก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ศีลมีลักษณะอย่างนี้ สมาธิมีลักษณะอย่างนี้ ปัญญามีลักษณะอย่างนี้ สมาธิอันบุคคลอบรมโดยมีศีลเป็นฐาน ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก มีปัญญาอันบุคคลอบรมโดยมีสมาธิเป็นฐาน ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก จิตอันบุคคลอบรมโดยมีปัญญาเป็นฐาน ย่อมหลุดพ้น โดยชอบจากอาสวะทั้งหลาย คือกามาสวะ ภวาสวะ และอวิชชาสวะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ตามความพอพระทัย ในอัมพรติกาวัน รับสั่งเรียกพระอานนท์มาตรัสว่า มาเถิดอานนท์ เราจะเข้าไปยังเมือง นารันทากัน ท่านพระอานนท์ทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จไปถึงเมืองนาลันทา ประทับอยู่ที่ปาวาริกัมพวัน เขตเมืองนารันทานั้น ท่านพระสารีบุตรบรรลือสีหนาฏ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครั้งนั้นท่านพระสารีบุตรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เลื่อมใส ในพระผู้มีพระภาคอย่างนี้ว่า ไม่เคยมี จักไม่มี และย่อมไม่มีสมณะหรือพราหมณ์ผู้อื่น ซึ่งจะมีปัญญาในทางพระสัมโพธิญาณยิ่งกว่า พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่า สารีบุตร เธอกล่าว อาสภิวาจา อย่างสูง เธอถือเอาด้านเดียว บรรลือสีหนาฏว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เลื่อมใส ในพระผู้มีพระภาคอย่างนี้ว่า ไม่เคยมี จักไม่มี และย่อมไม่มีสมณะหรือพราหมณ์ผู้อื่น ซึ่งจะมีปัญญาในทางพระสัมโพธิญาณยิ่งกว่า พระผู้มีพระภาค สารีบุตร เธอกำหนดรู้พระทัยของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ในอดีตกาล ด้วยใจของตนแล้วหรือว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้น จึงทรงมีศีลอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีปัญญาอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นอย่างนี้ ท่านพระสารีบุตรทูลตอบว่า หามิได้พระพุทธเจ้าค่ะ สารีบุตร เธอกำหนดรู้พระทัยของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ในอนาคตกาล ด้วยใจของตนแล้วหรือว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจักทรงมีศีลอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจะทรงมีธรรมอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจะทรงมีปัญญาอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจะทรงมีธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจะทรงมีธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นอย่างนี้ หามิได้พระพุทธเจ้าค่ะ สารีบุตร เธอกำหนดรู้ใจเราผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในบัดนี้ ด้วยใจของตนแล้วหรือว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคทรงมีศีลอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคทรงมีธรรมอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคทรงมีปัญญาอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคทรงมีธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคทรงมีธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นอย่างนี้ หามิได้พระพุทธเจ้าค่ะ สารีบุตร ก็ในเรื่องนี้ เธอไม่มีเจโตปริยญาณ ในพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งในอดีต อนาคต และปัจจุบัน เมื่อเป็นเช่นนั้น บัดนี้ไฉนเธอกล่าวอภิสวาจา ถือเอาด้านเดียว บรรลือสีหนาทว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เลื่อมใสพระผู้มีพระภาคอย่างนี้ว่า ไม่เคยมีจักไม่มี และย่อมไม่มีสมณะหรือพราหมณ์ผู้อื่น ซึ่งจะมีปัญญาในทางพระสัมโพธิญาณ ยิ่งกว่าพระผู้มีพระภาค หนึ่งร้อยสี่สิบหก ท่านพระสารีบุตรกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถึงแม้ว่าข้าพระองค์จะไม่มีเจโตปริยญาณ ในพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งในอดีต อนาคต และปัจจุบัน แต่ข้าพระองค์ก็รู้วิธีการอนุมาน เปรียบเหมือนเมืองชายแดนของพระเจ้าแผ่นดินมีรากฐานมั่นคง มีกำแพงแข็งแรง มีป้อมค่ายแข็งแรง มีประตูเดียว ในประตูของเมืองนั้นเป็นคนเฉลียวฉลาด หลักแหลม ห้ามคนที่ไม่รู้จัก อนุญาตให้คนที่รู้จักเข้าไปได้ เขาเดินสำรวจดูหนทางตามลำดับรอบเมืองนั้น ไม่เห็นรอยต่อ หรือช่องกำแพง โดยที่สุดแม้เพียงที่ ที่พอแมวลอดออกได้ เขาย่อมรู้ว่า สัตว์ใหญ่ทุกชนิด เมื่อจะเข้าหรือออกเมืองนี้ ก็จะเข้าหรือออกทางประตูนี้เท่านั้น แม้ฉันใดวิธีการอนุมานก็ฉันนั้นเหมือนกัน ข้าพระองค์ทราบว่า พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ในอดีตกาล ทรงละนิวรณ์ห้าที่เป็นเครื่องเศร้าหมองใจ ทอนกำลังปัญญา มีพระทัยมั่นคงดีในสติปัฏฐานสี่ ทรงเจริญโพชฌงค์เจ็ดตามความเป็นจริง ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว แม้พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ในอดีตกาล ก็จะทรงละนิวรณ์ห้า ที่เป็นเครื่องเศร้าหมองใจ ทอนกำลังปัญญา มีพระทัยมั่นคงดีในสติปัฏฐานสี่ ทรงเจริญโพชฌงค์เจ็ด ตามความเป็นจริง จะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แม้พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในบัดนี้ ก็ทรงละนิวรณ์ห้า ที่เป็นเครื่องเศร้าหมองใจ ทอนกำลังปัญญา มีพระทัยมั่นคงดีในสติปัฏฐานสี่ ทรงเจริญโพชฌงค์เจ็ด ตามความเป็นจริง ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระพุทธเจ้าค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคเมื่อประทับอยู่ที่ปาวาริกัมพวัน เขตเมืองนาลันทา ทรงแสดงธรรมีกถาเป็นอันมากแก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ศีลมีลักษณะอย่างนี้ สมาธิมีลักษณะอย่างนี้ ปัญญามีลักษณะอย่างนี้ สมาธิอันบุคคลอบรมโดยมีศีลเป็นฐาน ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ปัญญาอันบุคคลอบรมโดยมีสมาธิเป็นฐาน ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ปัญญาอันบุคคล อบรมโดยมีสมาธิเป็นฐาน ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก จิตอันบุคคลอบรมโดยมีปัญญาเป็นฐาน ย่อมหลุดพ้นโดยชอบจากอาสวะทั้งหลาย คือกามาสวะ ภวาสวะ และอวิชชาสวะ โทษของการทุศีลห้าประการ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ตามความพอพระทัย ในเมืองนาลันทา รับสั่งเรียกท่านพระอานนท์มาตรัสว่า มาเถิดอานนท์ เราจะเข้าไปยัง ปตลิคามกัน ท่านพระอานนท์ทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่เสด็จไปถึงปาตลิคาม พวกอุบาสกอุบาสิกาชาวปาตลิคามได้ทราบว่า พระผู้มีพระภาคเสด็จมาถึงปาตลิคาม จึงพากันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ อภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคโปรดทรงรับ เรือนพักแรมของพวกข้าพระองค์ด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์ด้วยพระอาการดุษณี พวกอุบาสกอุบาสิกาชาวปตลิคาม ทราบอาการที่พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์แล้ว จึงลุกจากที่นั่ง ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค กระทำปทักษิณเข้าไปยังเรือนพักแรมแล้ว ปูเครื่องราชทั่วเรือนพักแรมแล้ว ปูลาดอาสนะ ตั้งหม้อน้ำตามประทีปน้ำมันไว้ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วยืนณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกข้าพระองค์ได้ปูเครื่องลาดทั่วเรือนพักแรมแล้ว ปูลาดอาสนะ ตั้งหม้อน้ำ ตามประทีปน้ำมันไว้แล้ว ขอพระองค์จงทรงกำหนดเวลาที่สมควรณบัดนี้เถิด พระพุทธเจ้าค่ะ ครั้นในเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวร พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เสด็จเข้าไปยังเรือนพักแรม ทรงล้างพระบาทแล้วเสด็จเข้าสู่เรือนพักแรม ประทับนั่งพิงเสากลาง ผินพระพักไปทางทิศตะวันออก ฝ่ายภิกษุสงฆ์ล้างเท้าแล้ว เข้าสู่เรือนพักแรม นั่งพิงฝาด้านทิศตะวันตก ผินหน้าไปทางทิศตะวันออก อยู่เบื้องพระปฤษฎางค์ของพระผู้มีพระภาค ส่วนอุบาสกอุบาสิกาชาวปตลิคามล้างเท้าแล้ว เข้าสู่เรือนพักแรม นั่งพิงฝาด้านทิศตะวันออก ผินหน้าไปทางทิศตะวันตก อยู่เบื้องพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาค หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกอุบาสกอุบาสิกา ชาวปตาลิคามมาตรัสว่า คหบดีทั้งหลาย ศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีลมีโทษห้าประการนี้ โทษห้าประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง บุคคลผู้ทุศีลมีศีลวิบัติในโลกนี้ ย่อมถึงความเสื่อมโภคทรัพย์เป็นอันมาก ซึ่งมีความประมาทเป็นเหตุ นี้โทษประการที่หนึ่ง แห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล สอง กิตติศัพท์อันชั่วของบุคคลผู้ทุศีล มีศีลวิบัติย่อมกระชอนไป นี้เป็นโทษประการที่สอง แห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล สาม บุคคลผู้ทุศีลมีศีลวิบัติเข้าไปยังบริษัทใดๆ จะเป็นขัตติยบริษัทก็ตาม พราหมณ์บริษัทก็ตาม คหบดีบริษัทก็ตาม สมณบริษัทก็ตาม ย่อมไม่แกล้วกล้า เก้อเขินเข้าไป นี้เป็นโทษประการที่สามแห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล สี่ บุคคลผู้ทุศีลมีศีลวิบัติ ย่อมหลงลืมสติตาย นี้เป็นโทษประการที่สี่แห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล ห้า บุคคลผู้ทุศีล มีศีลวิบัติหลังจากตายแล้วไปเกิดในอบาย ทุคติ วินิบาตนรก นี้เป็นโทษประการที่ห้าแห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล คหบดีทั้งหลายศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีลมีโทษห้าประการนี้แหล อานิสงส์ของคนมีศีลห้าประการ หนึ่งร้อยห้าสิบ คหบดีทั้งหลาย ศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีลมีอานิสงส์ห้าประการนี้ อานิสงส์ห้าประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง บุคคลผู้มีศีลสมบูรณ์ด้วยศีลในโลกนี้ ย่อมมีโภคทรัพย์เป็นอันมาก ซึ่งมีความไม่ประมาทเป็นเหตุ นี้เป็นอานิสงส์ประการที่หนึ่ง แห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล สอง กิตติศัพท์อันงามของบุคคลผู้มีศีล สมบูรณ์ด้วยศีล ย่อมขจรไป นี้เป็นอานิสงส์ประการที่สองแห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล สาม บุคคลผู้มีศีลสมบูรณ์ด้วยศีล จะเข้าไปยังบริษัทใดๆ จะเป็นขัตติยบริษัทก็ตาม พระมณบริษัทก็ตาม คหบดีบริษัทก็ตาม สมณบริษัทก็ตาม ย่อมแกล้วกล้า ไม่เก้อเขินเข้าไป นี้เป็นอานิสงส์ประการที่สามแห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล สี่ บุคคลผู้มีศีลสมบูรณ์ด้วยศีลย่อมไม่หลงลืมสติตาย นี้เป็นอานิสงส์ประการที่สี่ แห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล ห้า บุคคลผู้มีศีลสมบูรณ์ด้วยศีล หลังจากตายแล้วย่อมไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ นี้เป็นอานิสงส์ประการที่ห้า แห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้อุบาสกอุบาสิกา ชาวปตาลิคามเห็นชัด ชวนใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาจหาญแกล้วกล้า ปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมีกถาเกือบตลอดคืน ทรงส่งกลับด้วยพระดำรัสว่า ข้าบดีทั้งหลาย ราตรีผ่านไปมากแล้ว ขอท่านทั้งหลายจงกำหนดเวลาที่สมควร ณ บัดนี้เถิด อุบาสกอุบาสิกาชาวปตาลิคามทูลรับสนองพระดำรัส แล้วลุกจากที่นั่ง ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค กระทำปทักษิณแล้วจากไป เมื่ออุบาสกอุบาสิกาชาวปฏิลคามเหล่านั้นจากไปไม่นาน พระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าไปยังเรือนว่าง การสร้างเมืองปาตลีบุตร หนึ่งร้อยห้าสิบสอง สมัยนั้น มหาอมาตย์สุนิทะและมหาอมาตย์วสการะชาวแคว้นมคธ สร้างเมืองในปาตาลิคามเพื่อป้องกันพวกเจ้าวัดชี เทวดาจำนวนมากจับจองที่เป็นพันๆแห่ง ในปาตาลิคาม จิตของพระราชา และมหาอมาตย์ที่มีศักย์ใหญ่ ย่อมน้อมไปเพื่อจะสร้างนิเวศ ในที่ที่เทวดาผู้มีศักย์ใหญ่จับจอง จิตของพระราชา และ พระราชอมาตย์ที่มีศักย์ปานกลาง ย่อมน้อมไปเพื่อจะสร้างนิเวศ ในที่ที่เทวดาผู้มีศักดิ์ปานกลางจับจอง จิตของพระราชา และราชอมาตย์มีศักดิ์น้อย ย่อมน้อมไปเพื่อจะสร้างนิเวศ ในที่ที่เทวดาผู้มีศักดิ์น้อยจับจอง พระผู้มีพระภาคทรงเห็นเทวดาจำนวนมากเหล่านั้น พากันจับจอง ที่เป็นพันๆแห่ง ในปาตลิคาม ด้วยทิพจักษุอันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ ครั้นในเวลาเช้าเมื่อเสด็จลุกขึ้น รับสั่งเรียกพระอานนท์มาตรัสถามว่า อานนท์ ใครจะสร้างเมืองในปาตลิคาม ท่านพระอานนท์ทูลตอบว่า มหาอมาตย์สุนีทะและมหาอมาตย์วัสการะ ชาวแคว้นมคธกำลังจะสร้างเมือง ในปาตลิคาม เพื่อป้องกันพวกเจ้าวัชชี พระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า มหาอมาตย์สุนีทะ และมหาอมาตย์วัสการะ ชาวแคว้นมคธ จะสร้างเมืองในปาตลิคาม เพื่อป้องกันพวกเจ้าวัชชี เหมือนได้ปรึกษากับพวกเทพชั้นดาวดึงส์แล้ว ณ ที่นี้ เราได้เห็นเทวดาจำนวนมากพากันจับจองที่เป็นพันๆแห่ง ในปาตลิคาม ด้วยทิพจักษุอันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ จิตของพระราชา และราชมหาอมาตย์ ที่มีศักย์ใหญ่ ย่อมน้อมไปเพื่อจะสร้างนิเวศในที่ ที่เทวดาผู้มีศักย์ใหญ่จับจอง จิตของพระราชา และราชมหาอมาตย์ ที่มีศักดิ์ปานกลาง ย่อมน้อมไปเพื่อจะสร้างนิเวศ ในที่ที่เทวดาผู้มีศักดิ์ปานกลางจับจอง จิตของพระราชา และราชมหาอมาตย์ ที่มีศักดิ์น้อย ย่อมน้อมไปเพื่อจะสร้างนิเวศ ในที่ที่เทวดาผู้มีศักดิ์น้อยจับจอง ตราบใดที่ยังเป็นแดนที่อารยชนติดต่อกันอยู่ ตราบใดที่ยังเป็นเส้นทางค้าขายตราบนั้น เมืองปาตลีบุตรนี้ ยังจะเป็นเมืองชั้นเยี่ยม เป็นย่านการค้าอยู่ต่อไป แต่เมืองปาตลีบุตรนั้น จะมีอันตรายสามอย่าง คืออันตรายจากไฟ อันตรายจากน้ำ หรืออันตรายจากการแตกความสามัคคี